วายวายแม่ มาเห็นสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ผู้ดูแลลิขสิทธิ์เพลง ค่ายดังค่ายใหญ่นะ ในเมืองไทยเว้ยลองได้ทุกเพลงพะนะ ทุนไม่ถึงนะเงินไม่ถึงนะฮะใจไม่ถึงว่าจะไหวไหมนะชีวิต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยของแกเนี่ยนะในรอบ1 ปีที่เราเห็นมาการพัฒนานะผลงานเนาะ ไม่ใหญ่ไม่ทำ แล้วก็เคลียร์ทุกประเด็น ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมา สาวไส้ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาเอาตรงนี้มาตบมาทำให้ทางทลายได้เพราะเขาไปตาม step นะฮะป้องกันตัวเองเสมอและทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าสนับสนุนนะคะนั่นคือหัวใจโอ้โหฟินขับร้องเพลงแกรมนะ มิโกได้ทุกเพลงนี่สุดยอดมาย้อนถึงนะคะบริษัทนี้เนาะศิลปินทุกท่านนะคะที่เราติดตามกันมาเนาะ เขาเรียกว่าลิขสิทธิ์แรง นะคะถ้าเราลาออกจากจุดตรงนั้นแล้วเพลงของเราที่ร้องมาก็ตามออกมาแล้วยังร้องไม่ได้คิดถึง พี่เอสุปชัยที่ซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้น้องตั๊กแตนร้องอยู่1 ปีราคาเท่าไหร่ก็รู้ๆกันอยู่ออกข่าวนะอันนี้นี่ เล่นทุกเพลงขนาดนี้ว้าวนะนี่แหละในห้างหัวใจเพชรทุกอย่างมีการลงทุนนะ กินน้อยกินนานเนาะให้ก่อน นะฮะแล้วค่อยรับนะสุภาษิตของเขาถึงได้มีแต่ผู้เดินเข้าหานะพร้อมที่จะสนับสนุนเพราะหัวใจเขาผู้ให้พร้อมแบ่งปันพร้อมสนับสนุนทุกผู้ทุกคนแล้วคนเข้าใกล้สิทธิของเขาคือ1ต้องมีเงินใช้2ไม่มีหนี้มีสินนะแล้วทุกคนจะมีแรงทำงานได้เต็มที่ผลงานก็จะออกมาดีด้วยหัวใจของผู้บริหาร วัยแค่24 ปีแล้วก็บริหารมาเพียงแค่1 ปีหน่อยๆโอ้โหพัฒนาได้ขนาดนี้นะด้วยหัวใจเพชรจริงไหมอ่ะ บอกตรงๆเลยว่าภาคภูมิใจมากๆนะกับสติสัมปชัญญะและการโต้ตอบ คอมเมนต์นะก้าวข้ามคอมเมนต์ก้าวข้ามคำด่าแช่ง ในไลฟ์สดไม่มาโต้ตอบเขาบอกว่าข้ามดราม่า รับทรัพย์อย่างเดียวเด็ดจริงๆนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นและเปรียบเทียบกับหลายๆคนการดึงสติอยู่กับในหน้าไลฟ์สดตัวเองอยากพูดอยากทำในส่วนที่ตัวเองอยาก โปรโมทเนาะ จะไม่ลงไปเล่นด้วยเลยแต่ปัจจุบันอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่เป็นแค่อินฟลูเอนเซอร์นะคะเป็น CEO หลายสิ่งหลายอย่างเพราะนั้นพินิจพิจารณาระมัดระวังกันคอมเมนต์นั้นเน้นๆนะ เช็คเงินในกระเป๋าตัวเองกันด้วยนะคะทุกคนพี่น้องขา <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราได้เห็น สติ ของคนคนหนึ่งที่ไม่มีใครทำให้เขวได้ดราม่าเอาอยู่ แถมสร้างดราม่าให้เป็นกระแส เป็นคอนเทนต์เป็นเงินเป็นทองแล้วออกมาดีในแบบที่เขา เคลียร์ได้นะคะนี่คือหัวใจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ทีมลูกๆของเขาทุกคนคนที่อยู่รอบข้างเขาก็เอาเป็นแบบอย่าง นะ จริงๆสุดยอดพี่น้องคะแม่ๆคิดเห็นเป็นยังไงมาเสริมมาเติมกันด้วยนะคะอวยจังอวยจัง มีอะไรให้ติได้ล่ะ จริงๆนะ